บอกทางไว้แล้ว หรือต่อเรือไว้ให้พวกเราแล้วแต่ที่พวกเราจะพายยังไงจะไปยังไงแค่นั้นเอง จะเดินยังไง ให้พวกเราเดินไปยังไงให้พวกเราข้ามไปยังไง พระเจ้าบอกไว้เรียบร้อยหมดทุกเรื่องแล้ว แต่พวกเราก็ยังสับสนอยู่แค่นั้นเอง ยังสับสนอยู่ ก็เลยไปคนละทิศคนละทาง เพราะอะไรถึงไปคนละทิศคนละทางเพราะว่า หลักธรรมของพระเจ้าโดนบิดเบือน บิดเบือนนิดเดียวมันก็ไปคนละแง่คนละมุมแล้ว แค่นิดเดียวนะ เหมือนบอกธาตุสี่ขันธ์ห้านี่มันก็ ถ้าเพี้ยนนิดเดียวมันก็ไปแล้วคนละเรื่องแล้ว นี่แหละพุทธเจ้าของเราถึงบอกว่าที่แบ่งไว้แล้วอย่าไปปนเปกันนะ แยกกันให้มันชัดเจน ให้มันละเอียด เหมือนบอกพระองค์บอกว่าธรรมะ คือความจริงเนี่ย ธรรมะคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ธรรมะคือกฎตายตัว ถ้าพวกเรามองยังไงมันก็มองไม่เห็นธรรมะ เพราะอะไรก็เพราะว่าคำพูดหรือว่าอะไรต่างๆมันล้วนแต่เปลี่ยนแปลงอ่ะ แล้วพระองค์ก็บอกว่ามันไม่เที่ยงอ้าวเห็นไหมล่ะ พวกเราก็ไม่มองที่พระเจ้าบอกตัดไม่เที่ยง มันก็เลยเอียงไปข้างนึงแล้ว ไม่เห็นคำว่า เที่ยงในนั้น ไอ้ความไม่เที่ยงนั้นมันเที่ยง เห็นไหม ดูให้ดีนะคำว่าธรรม แค่ธรรมนี่พวกเรายังเพี้ยนไปเลยเห็นไหม เรามองยังไงอ่ะความเป็นธรรมทีนี้ ก็ว่าธรรมะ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  นี่พูดหลายทีนะ พูดบ่อยอ่ะจนเบื่อนี่แหละคือบางทีพวกเราก็หงุดหงิดอย่างที่บอกแล้วเมื่อเช้าบางที โอ้ยพูดซ้ำซาก ไม่เบื่อนะสาธุ มันไม่เบื่อก็เอาปัญญาแล้วกัน <laughs> สาธุ คือ นี่แหละแม้แต่ปราชญ์ทั้งหลายที่กำลังเพี้ยนกำลังมาทำให้ศาสนาหรือว่าทำให้อักขระหรือว่า ธรรมะของพระเจ้าของเรานี่แปรเปลี่ยนไปทางอื่นอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็มีเยอะ ที่นักค้นคว้าทั้งหลาย นักศึกษาทั้งหลายนี่ กำลังจะทำให้ธรรมะของพระเจ้าของเราหันเหไปทางอื่น เพื่อให้ เกิดแรงจูงใจ ไปสู่ศาสนาเขาอะ ไปให้พุทธศาสนาเป็นเหมือนเขาอะ ดึงศาสนาพุทธมาอยู่ในระดับเดียวกับเขาอะ ที่ตอนนี้ มีผู้นำของหลายศาสนานะ พยายามที่จะดึงศาสนาพุทธมาให้เทียบเท่ากับศาสนาเขา ถ้ามาเทียบเท่ากับศาสนาเขานี่เราแพ้ทันที ทำไมแพ้ เพราะผู้นำของเราอ่อนแอ พวกเราผู้นำของเราเห็นแก่ตัว เราแพ้กัน แพ้ตั้งแต่เริ่มเลย ถ้าบอกว่าศาสนาพุทธเหมือนกันกับศาสนาอื่นนี่นะ แพ้แล้ว แพ้แต่คิดแล้ว เริ่มต้นก็แพ้แล้ว ถ้าเราจะมาแข่งขัน ออกศาสนาพุทธหรือทุกศาสนาเหมือนกันหมดเลย เป็นธรรมชาติเหมือนกันหมดเลย ธรรมะก็คือธรรมชาติ ตกแล้ว จบ แพ้ทันที แพ้ทันที นี่แหละพญามารหรือว่าศาสนาอื่นเนี่ยเขาพยายามที่จะดึงให้ศาสนาพุทธมาเป็นธรรมชาติ ให้ทุกคนมองเห็นธรรมชาติ มันจูงง่ายเพราะอะไร เพราะผู้นำของเราไม่ปฏิบัติ พวกผู้นำของพวกเรานี่มัวแต่ไปเน้นปริยัติ ถ้าเน้นปริยัติปุ๊บแพ้ศาสนาอื่นทันที เพราะพระพุทธเจ้าของเราไม่ได้ส่งเสริมปริยัติ ฟังเข้าใจไหม พระองค์ไม่ได้ส่งเสริมปริยัติเลย พระองค์ส่งเสริมปฏิบัติ มีปริยัติต้องปฏิบัติ ถึงจะเกิดปฏิเวธ ศาสนาอื่นไม่มีปฏิเวธ เข้าใจยัง ไม่ได้มีปฏิเวธ ไม่มี ให้ศึกษาตำรา ให้เข้าใจตำรา แล้วเดินตาม เดินตาม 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 อยู่กับตำรา แล้วเอาจุดเด่นตรงไหน พระเจ้า ความสำเร็จอยู่ที่พระเจ้า ไม่อยู่ที่เรา <laughs> นี่คือหลักความเชื่อที่เขาเอาพระเจ้ามาเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกคนนี่ตำราคือศึกษาเฉยๆ คำสอนของพระเจ้า พระเจ้าสอนว่า พระเจ้าสอนว่า พระเจ้าสอน เชื่อพระเจ้าอย่างเดียว ใช้หลักความเชื่ออย่างเดียว ศรัทธาพระเจ้าแล้วทุกอย่างสำเร็จ นี่ไงถึงบอกว่า ถ้าเราศรัทธาแล้วนี่ มันก็จะฝังรากลึก เขาก็เลยเน้นเรื่องการหลักความเชื่อ บังคับให้เชื่อ และใช้กฎแห่งความเชื่อ เข้ามาสำหรับในการปกครอง สำหรับในการบริหารจัดการคนของเขา สาวกของเขา มันก็เลยไปแนวเดียวกันได้ เพราะเขาเชื่อเหมือนกัน ตรงนี้แหละ มันก็เลยทำให้ศาสนาทุกศาสนา ยกระดับขึ้นมา เพราะว่าผู้นำเขาทำจริง ใช้หลักความเชื่อว่าพระเจ้าให้เขา เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้ คอยให้ คอยให้ เพียงแต่เราสาวกทั้งหลายอ่อนน้อมและเชื่อ สวดมนต์อ้อนวอนขอร้อง ความอ่อนน้อมทำดี ทำดี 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 การทำดีของเขาก็คือกรรมนั่นเอง ฟังเข้าใจไหม คือการประพฤติดีของเขาแล้วเขาทำดีกว่าเราอีก เขามีความอ่อนน้อม เขาเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ย เขาเกรงกลัวพระเจ้าแล้วเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะทำบาปได้ อันนี้คือจุดดีของเขา จุดดีของเขามากๆ มากกว่าศาสนาพุทธด้วยซ้ำไป นี่แหละเราเลยแข่งขันเขาไม่ได้สักที เพราะเขาปลูกฝังความเชื่อของเขาไว้อย่างแน่นเหนียว แน่นหนา ใครจะมาแยกไม่ได้ แล้วเขาเอาหลักตัวนี้ไปเป็นระบบของการปกครองประเทศด้วย หลักศาสนาของเขานี่เข้าสู่การปกครองประเทศ ทุกประเทศที่มีผู้นำที่นับถือศาสนานี้ ศาสนาของเขา เขาจะไม่ยอมให้ศาสนาอื่นไปแทรกแซง ผู้นำก็ต้องเปลี่ยนระบบใหม่ เหมือนเวียดนาม พอคริสต์ขึ้นมาปุ๊บ ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาโดนขจัดออกไป เหมือนฟิลิปปินส์ เหมือนอินโดนีเซีย เหมือนมาเลเซียเนี่ย ศาสนาอื่นก็ต้องด้อยลงไป เพราะผู้นำศาสนาของเขาเป็นผู้นำประเทศ มองเห็นจุดไหมล่ะ ทีนี้ประเทศไทยของเรานี่ เราโชคดีที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือว่ากษัตริย์ องค์กษัตริย์ของเรานี่นับถือพุทธศาสนามาตลอด ทุกพระองค์เนี่ยเลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สุโขทัยแล้ว ไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดที่จะเปลี่ยนจากศาสนา ออกไปจากศาสนาพุทธเลย แม้แต่พระองค์เดียว แม้แต่ราชวงศ์เดียว ขนาดพระนารายณ์นี่เกือบล่อแร่ล่อแร่ องค์ยังเด็ดเดี่ยวไม่ยอมเลย เขาข่มขู่ยังไงไม่ยอม ยอมตาย เห็นไหม พระนารายณ์ไม่ยอม ไม่ยอมเปลี่ยนศาสนาเด็ด ขนาดแม้แต่ราชวงศ์จักรีก็ดีที่ไปเรียนต่างประเทศ เมืองนอกเมืองนาเยอะแยะ ก็ไม่ได้ไขว่คว้าเรื่องของศาสนาอื่น เพราะเห็นความสำคัญของศาสนาพุทธ รู้ด้วยปัญญานี่ เพราะว่ากษัตริย์ทุกองค์นี่จะมีพระอริยสงฆ์คอยเป็นที่ปรึกษาอยู่ตลอด นั่นแหละแม้แต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานี่ท่านก็มีพระอริยสงฆ์คอย ให้คำปรึกษาอยู่มากมายก่ายกองเยอะมากในรัชกาลที่ 9 นี่โอ้พระอริยสงฆ์เต็มเมืองเลย เห็นไหมในหลวงของเรานี่ รัชกาลที่ 9 โอ้เราจะปรากฏพระอริยะมากเลยนะ นี่ในสมัยของพระองค์เนี่ยเยอะมาก ลำดับตึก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  มีแต่นี่ที่พระเจ้าที่ในหลวงของเราไปกราบอยู่ องค์ไม่ค่อยได้กราบพระ ทั่วไปนะในหลวงอ่ะ ยกเว้นกราบพระ ถ้าเข้าสู่พิธีกรรมค่อยว่าไม่ค่อยได้มานั่งสนทนากับพระทั่วๆไปนะ ในหลวงของเราไม่ค่อยได้นะ ก็จะเข้าไปส่วนพระองค์กับพระอริยะเท่านั้นเอง แล้วพระองค์ก็ไปบ่อยด้วย บ้านปู่มั่นปู่แหวนอะไรต่างๆโอ้ หลวงปู่ดุลหลวงปู่ขาว ส่วนมากก็จะเป็นพระอริยะในป่า แม้แต่สมเด็จพระญาณของเรา นี่แหละเรามีพระอริยะคอยเป็นกำลังให้ แต่รัชกาลปัจจุบันนี้ก็คือส่วนมากพระอริยะของเราจะ ดับ ธาตุขันธ์ไปเกือบหมด ตอนนี้แทบจะมองไม่ออก จะมองไม่ออกเพราะยังไม่ได้ฉายแววออกมา เพราะในหลวงของเราก็ไม่รู้ เพราะพระองค์เองก็ไม่ค่อยได้อยู่ นี่แหละก็เลยเพราะฉะนั้นพวกเราต้องหลอมรวมให้เป็นหนึ่งให้ได้ เพื่อรักษาสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เอาไว้ เราขาดไม่ได้นะ สถาบันใดสถาบันหนึ่งขาดไม่ได้เลยนะชาติเราล่มสลายเลยนะ ถ้าศาสนาพุทธล่มศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จมเหมือนกัน สลายเหมือนกัน ถ้ากษัตริย์ล่มสลายพุทธศาสนาก็ล่มสลายเหมือนกัน เร็วๆด้วยนะ เร็วด้วย ทำไมเร็วอ่ะตอนนี้คนมันเบื่อแล้ว ตอนนี้คนเบื่อมากนะ เบื่อ เพราะอะไรมันมีแต่สื่อที่ไม่ดีทั้งนั้นออกมาให้ คนทั่วโลกได้เห็น ซึ่งประเทศไทยของเรานี่แหละเป็นประเทศที่ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้ได้ดีที่สุดแต่ที่สื่อมันจ้องโจมตีอยู่ตลอดเวลาหาข้อมูล ไม่ดีไม่ดีของพระออกมาเยอะๆๆๆเก็บเกี่ยว ลองเลยมันเก็บเกี่ยวไว้เยอะมาก พร้อมที่จะโจมตีเราได้ตลอดเวลานะพูด เหมือนสถาบันพระมหากษัตริย์มันพร้อมที่จะโจมตีได้ตลอดเวลา เนี่ยถ้าประชาชนไม่รวมตัวกันเมื่อไหร่มันปึ๊กทันที ตอนนี้มันกำลังแต่ประชาชนชาวไทยนี่ แน่น แน่นในสถาบัน ส่วนมาก มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ ลองสิลองเขวด้วยสิ เอ็ด โค่นทันทีเลย แล้วมันก็ซัดข้อมูลที่ ไม่ดีออกมาทันทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บทั่วโลกรับทันทีอ้าแขนรับทันที คนไทยทั่วโลกอ้าแขนรับทันทีเลยเห็นไหม เพราะมันเอาสื่อเป็นหลัก ไวมากนะการทำลายคน ไวแป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเอง แค่คืนเดียวนั้น มืด เพราะฉะนั้นอย่าประมาท อย่าประมาท อันตรายมากนะสื่อนี่ เพราะข้อมูลดีๆเขาไม่ส่งเสริมหรอก ถ้า นั่นเมื่อไหร่ปุ๊บฟันทีปึ๊ก ขายข่าวได้ด้วย ข่าวที่ไม่ดีมันขายง่าย ดังไวขายง่ายแล้วมันดังไว พอดังปุ๊บมันมีรายได้เกิดขึ้นทันทีก็ ตอนนี้มันสื่อทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรต่างๆเนี่ย ผ่าน YouTube ผ่านอะไรต่างๆมันมีรายได้ใช่ไหม ขนาดนักร้องเนี่ยโอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บรายได้กี่ล้านแล้วโอ้เราทำงานแทบตายยังสู้มันไม่ได้เลย เข้าใจจุดไหมเห็นไหมล่ะ ว่าเราทำงานแทบตายรายได้ขนาดเราจะสร้างประเทศแท้ๆนะ เราจะสร้างสังคมแท้ๆนะเรายังมี สู้มัน เมื่อเกิดเมื่อวานซืนนี้ยังไม่ได้เลย มันยังมีเงินเป็นร้อยล้าน มันดังไม่เท่าไหร่มันมีเงินเป็นร้อยล้าน ให้เราทำงานแทบตายนั่น ดูสิสังคมเห็นไหมล่ะ ถ้ามีเงินเหมือนมันเนี่ยเราสร้างได้อีกเยอะแยะเลยถูกไหมล่ะ ไม่ได้อิจฉาเขานะแต่ว่านี่แหละเขาสังคม สังคมมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราต้องเตรียมไง แต่สิ่งที่จะมาช่วยเราก็คือภัยพิบัติไง เราเห็นนะตอนนี้ภัยพิบัติมากมายก่ายกองนะเกิดขึ้น แต่ก็ปิดข่าวเอาไว้นะ นี่อย่าลืมเขาปิดข่าวเอาไว้ ภัยมีเยอะนะขนาดเชียงใหม่เนี่ย กำลังน้ำที่มาจากเมืองจีนเขาไหลหลากมาเนี่ยปิงวังยมนาถนี่ ลักมาเนี่ย โลกแล้วเดี๋ยวก็ลงมาแล้วนี่ เทพก็จมน้ำอีกแล้ว อย่างอันตรายมากนะมันแรงมาก ยุคนี้มันแรงมากนี่ขนาดฝนยังไม่ตกนะ ถ้ามันทิ้งช่วงอย่างนี้ไม่แน่นะ แต่มัน ฝนกระหน่ำมาสักอาทิตย์หนึ่งไม่ซวยเลย ไม่จม <laughs> เป็นทะเลไปเลยเลย ว่า ตอนนี้น้ำมันกำลังกลับมาเกิดน้ำทะเลเต็มอีกหนุนอีกซวยอีก ไปไหนไม่ได้เลยที่นี่ จมในท้องทะเล บอกให้พวกเราเนี่ยเตรียมความพร้อมเอา นี่แหละที่อยากให้ฝึกนี่ อยากให้ฝึกเห็นไหมเราเวลา ที่น้ำมาจริงๆนี่ ขุ่นคากเรากินไม่ได้หรอกถึงใสก็เรากินไม่ได้อยู่ดีแหละเพราะเชื้อโรคมันเยอะ น้ำที่หลากมาเนี่ยไม่รู้สารพิษอะไรมามั่งเยอะแยะกินไม่ได้ อันตรายมาก ให้กินน้ำพวกนั้นกินน้ำปัสสาวะดีที่สุด นะอย่าไปกินน้ำพวกนั้นง่ายๆนะ อหิวาต นะ เป็นน้ำตกธรรมดานะไอ้นี่มันยังเล็กน้อยนะพวกเนี้ย ไอ้น้ำที่มันหลากมาเนี่ย มันเข้าใต้ถุนมันเข้าโห ไม่อยากจะมองเห็นเลยนะไอ้พวกนี้เนี่ยเข้าใจว่าเชื้อโรคอ่ะ ไม่รู้อะไรต่ออะไรอ่ะ ยิ่งกว่าแม่น้ำคงคาอีก มันไม่ได้ กันเหมือนแม่น้ำคงคานะน้ำที่มันมาเนี่ย แม่น้ำคงคานะมันเป็นเหมือนหมักไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ มันฆ่ากันเรียบร้อยแล้วมันยังพอกินได้นะแม่น้ำคงคานะ เข้าใจว่าล่ะ มันเหมือนไอ้เนี่ยที่เขาหมักผลไม้น่ะ ป้าเฉงนี่แหละ ใช่ยัง มันเหมือน EM แล้วนะไอ้คงคานั่นน่ะมันก็เลยไม่ สารพิษมันเลยน้อยลงเพราะมันฆ่ากันเอง ไวรัสมันฆ่ากันเอง แต่อันนี้มันสดๆที่มันไหลมาเนี่ย ไอ้นี่ทั้งสารพิษทั้งอะไรโหแล้วมาจากเมืองจีนด้วย แล้ว อันตรายมากเลยนะ ทางที่ดีก็คือเนี่ยน้ำปัสสาวะของเรานั่นแหละดี หรือก็ต้มให้มันดีซะก่อนกรองให้มันดีต้มให้มันดี ถ้ามันอยู่บนหลังคาแล้วจะไปต้มยังไงล่ะทีเนี้ย เอาอะไรไปต้มล่ะขนาดฟืนมันยังไม่มี <laughs> ไม้ขีดจะไปเอามาจากไหน พวกเราดูดีๆนะเกิดน้ำท่วมขึ้นมานี่พวกเราจะทำยังไง ขนาดปี54มันยังถึงขนาดนี้นะ เนี่ยน้ำอยู่นี่นะนี่ ศาลาเราเนี่ย ที่นั่งอยู่ขนาดนี้นะเนี่ยน้ำมันอยู่เนี่ย พ่อก็ต้องนั่งอยู่แบบเนี้ย โยมแรมก็พายเรือ <laughs> เรือมาส่งข้าวอันนี้ท่วมหมดนะ ปี54อ่ะ <laughs> มีแต่โยมแรมพาลูกน้องส่งข้าว <laughs> ไปบิณฑบาตก็ไม่ได้ไง เพราะน้ำมันท่วมหมดเลย มันเข้ามาทางนี้เข้า ระดับนี้แหละ ข้างล่างนี่น้ำมันไหลลงไปจุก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  ตรงไหนอ่ะ น้ำมันปุ๊บปุ๊บลงไปใต้ดินก็แสดงว่าพื้นนี่มันกลวง <laughs> เนี่ย พื้นนี่มันกลวงนะ เพราะน้ำมันลงได้เนี่ย งงเหมือนกันมันจึ๊ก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  เนี่ยพื้นเนี่ย น้ำมันลงได้นะเนี่ย น้ำมันไหลมามันลงปุ๊บ ก็มันไหลออกโน่น มันซึมปื๊ดปุ๊บรู้ได้ไงมันก็ปุ๊บปุ๊บไง ที่น้ำมันไหลลงเราก็ต้องรู้เพราะว่า ฟองอากาศมันขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่มันขังอยู่ขนาดนี้แล้ว 2-3 วันนะเนี่ย ผมมีแต่โคลนทั้งนั้นแหละแถวเนี้ย <laughs> ปีนั้นแหละรุนแรงที่สุด รู้สึกว่าเขื่อนมันจะแตกหรือไง ต่อไปก็คงไม่มีอ่ะ ก็คงไม่อะไรแล้วเพราะก็ทำเขื่อนเสร็จแล้ว นะ <laughs> แต่ก็ประมาทไม่ได้ ประมาท ตอนนี้ก็เลยทำแต่มันเข้าทางนี้ได้ไง ถึงพยายามจะกั้นไว้แล้วต่อไปจะกั้นไว้ ไม่งั้นน้ำมันจะเข้ามาตรงนี้ปลื้ดเข้ามานี่ นั่นเราแค่กระสอบทรายใส่ได้ที่ทำนี่คือทำกั้นน้ำนะที่ทำกั้นขึ้นมาเนี่ยกั้นน้ำ แล้วเปิดตอนนั้นเพื่อกระดาษสอบทรายปุ๊บมันจะได้ น้ำจะปลื้ดไปเลย มันจะไม่ค่อยหวนเข้านะ โดยปกติถ้าเราเหมือนบ้านเนี่ยอย่างบ้านตุ่มบ้านหลังนั่นน่ะ มันไม่เข้า ทำไมไม่เข้ามันผ่าน ประตูไปได้ ดีๆนะมันเหมือนเรือไงเวลาน้ำมันปลื้ดไปเงี้ยนอกจากมันจะขังนะถ้าน้ำไหลผ่านนี่ ถ้าขังแล้วโอเคเข้าได้ทุกที่ ดูให้ดีนะ ที่พูดหมายถึงว่าถ้าเราเหมือนห้อง เรานี่ ถ้าเราปิด มิดชิดปุ๊บถ้าน้ำมันหลากมาอย่างเดียวท่วมหลากแบบนี้ถ้ามันไหลนี่ ไม่ค่อยเข้าใน ไม่ค่อยเข้าในบ้านหรอก แต่ถ้าน้ำมัน อยู่ตัวขังไว้อย่างนี้ปุ๊บแน่นอนไม่เหลือ มันจะค่อยๆซึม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  ไหลเข้าไปตามรูอ่ะ แต่ถ้าน้ำมันไหลหลากมานี่มันจะผ่านเลย ในช่องว่างตรงนั้นมันไปได้หมดแต่มันจะไปอย่างเงี้ย ผ่านมาอย่างเงี้ย ไม่ค่อยหวนมาอย่างเงี้ย ทำไมไม่ค่อยหวนเพราะมันดันกันไปไง มันต้องสังเกตนะ มันต้องสังเกตมันต้องพิจารณา ทุกอย่างเนี่ยจะเกิดปัญญาได้ต้องพิจารณา ไม่ใช่ไปคิดปรุงแต่งมัน เพราะพิจารณามันจะเกิดปัญญาไง นะ เข้าใจจุดมันนะ เข้าใจจุด เข้าใจหลักมัน นี่แหละที่บอกพวกเราต่อไปนี่ เรานะ ควรซ้อม หนึ่งละ พิธีบูชา บูชาพระเจ้าของเราจะทำอย่างไร เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำหนังสืออีกเล่มหนึ่ง บางๆ เท่ากับเล่มเก่าของเรา ที่จะมีบทสวดมนต์ แล้วทีนี้เราจะไปทั่วประเทศ อธิษฐานจิต มันมีแววอยู่ว่าต้องเดินทางไปทุกจังหวัด มีแวว <laughs> มันจำเป็นต้องทำ เป็นเรื่องจำเป็นนะ เพราะสันติภาพจะเกิดขึ้นได้คนต้องเกิดปัญญา เพราะฉะนั้นการเกิดปัญญามันต้องไปเสวนา มันต้องไปเปิดวิชาการ เปิดธรรมะ เปิดหลักธรรม เปิดการดำรงชีวิต ให้กับคนทั่วไปได้รับรู้ เรียกว่าสร้างคนสร้างงานประสานประโยชน์ นี่สันติภาพที่จะเกิดขึ้น สันติภาพโลกที่จะเกิดขึ้น เราต้องเกิดสันติภาพก่อน ถูกไหมล่ะ สร้างคนให้เกิดปัญญา ให้รู้ ให้มีคุณธรรม สร้างคนให้เข้มแข็ง สร้างคนให้เป็นผู้นำ สร้างงานให้มีคุณภาพกับมหาชน ให้เกิดประโยชน์กับมหาชนให้มากที่สุด ให้ประสานประโยชน์ทั่วไป ตรงนั้นแหละ มันจะมั่นคงและแข็งแกร่งมาก ถ้าทำตาม เห็นจุดที่มันจะแข็งแกร่งไหมล่ะ ถ้าคนเกิดปัญญาปุ๊บ ประเทศของเราทั้งประเทศนี่ โอ้โห สุดยอดเลย ถ้าคนเกิดปัญญา อะไรก็ต้านไม่อยู่ ไม่มีใครต้านอยู่หรอก ถ้ามั่นใจจริงๆ นะ ไม่รู้เป็นไร มันมั่นใจว่าคนประเทศไทยจะเป็นผู้นำนี่ จะนำทั้งเขมรพม่าลาวนั่นน่ะ ที่เขาจะมาตามเรา มันอาณาจักรตรงนี้นี่เนี่ย ตรงนี้มันเหมือนกับเขมรก็ตามเรา ลาวตามเรา พม่าตามเรา จีนตามเรา มันเหมือนมันเห็นพลังพุทธศาสนาเกรียงไกรมากเลย ไม่รู้ดิ มันมองเห็นอย่างเงี้ย ไม่รู้นะ มันจะเกิดตอนไหน แต่เห็นนะ เห็นว่าอาณาจักรตรงนี้มันเกรียงไกรมาก เป็นบ้านพี่เมืองน้องที่ โอ้โห กลมเกลียวกันที่สุดเลย เพราะพุทธศาสนายั่งยืนและมั่นคงแข็งแรงมาก ถ้าได้ทำงานนะ <laughs> ดูดีๆ นะ วิธีการทำยังไงอ่ะ ก็บอกแล้วว่าเราต้องเพิ่มปัญญาให้คน เพิ่มปัญญาให้คนใช้มหาธรรมราชานี่ไง ดู นะ แบบเนี้ยเราที่ ข้อหนึ่งเราก็ต้องอาศัย กองทัพธรรม กองทัพธรรมคือกองทัพทั้งสามโลกใช่ไหม กองทัพธรรมที่เป็นบุคคลหนึ่ง ที่เป็น พลังงานหนึ่ง มาหลอมรวมกันเป็นหนึ่งทีนี้ อย่าลืมสิว่าทุกประเทศทั่ว มันก็ล้วนแต่มีจิตวิญญาณที่ ถ้าเขาได้รับอิทธิพลจากเราเนี่ย ก็เห็นอย่างเราเนี่ย แล้วทำไมเขาจะไม่คล้อยตาม ก็มันเกิดความสงบอ่ะ มันเกิดความสุขอ่ะ นี่เหมือนเรานี่ปลอดโรคนี่ใช่ไหม ดูให้ดีถ้าเรานี่ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเราก็อยู่มีความสุขใช่ป่ะ เราไม่ต้องไปหาหมอนี่โอ้ยอยู่ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม เพราะเรารักษาโรคของเราได้ทำของเราอยู่แบบสบายๆนี่ ทำให้เรา เข้าใจธรรมชาติเข้าใจกฎเกณฑ์ของจักรวาลเข้าใจในธรรม ธรรมชาติทั้งธรรมจักรเราเข้าแล้วก็อยู่กับมันอย่างเข้าใจ แล้วก็เกิดความสุขในใจของเราใจเราเกิดความสุขเราอยู่กับมันได้ ทุกคนมาเห็นทุกคนเป็นอย่างเช่นเราและอะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะที่เนี่ย เราพวกเราลองพิจารณาดูที มีแต่ใครอยากเดินตามเนี่ยอย่างที่เขาเห็นพุทธองค์ท่านเนี่ย ใครๆก็อยากเดินตามพระองค์ท่าน เพราะอะไรมันล้าไง คนทั่วโลกเนี่ยมันล้าแล้วมันแข่งแย่งมันชิงดีชิงดี มันสะสมเงินทองให้ลูกหลานมากๆมันก็ผ่านกันมันก็ด่ากันมัน แถมมันมาตำหนิเราอีก เอามาให้มันทำไมวะนะ ก็มาแย่งกันอีกเข็นฆ่าล้างผลาญกันอีก ดูด้วยชีวิตหนึ่งของเราเนี่ย ถ้าเรามาทำเพื่อประโยชน์มหาชนเนี่ย ก็คนทุกคนที่เกิดมาร่วมโลกก็เป็นเพื่อนเราอยู่แล้ว เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ย นี่หมายถึงว่านี่เผ่าพันธุ์มนุษย์นะ เผ่าพันธุ์สัตว์เดรัจฉานนี่ เผ่าพันธุ์เปรตเผ่าพันธุ์นรกพันธุ์เทวดาเผ่าพันธุ์พรหม นี่มันถึงระดับความจริงแล้วนะตรงนั้น อันนี้เผ่าพันธุ์นี้เนี่ยคือเผ่าพันธุ์องค์กรย่อยที่เป็นเพื่อนกันอยู่เนี่ย ย่อมย่อม แต่เผ่าพันธุ์มนุษย์เดียวกันอันนั้นมันเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะถ้าเราไม่ทำบุญเท่ากันหรือว่าไม่ทำบาปเท่ากันหรือถ้าเราไม่ อยู่ในธรรมของมนุษย์เราก็จะเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ได้ไง เราต้องมีมนุษย์ ธรรมของมนุษย์ที่เราเกิดการกระทำของกรรมมนุษย์อยู่ เราถึงมาเป็นมนุษย์ได้ไง เราถึงเกิดมาเป็นคนได้ไง ฟังเข้าใจ เพราะฉะนั้นทั่วโลกเนี่ยมันก็ต้องสร้างกรรมเหมือนเรานี่แหละ มันถึงมาเป็นมนุษย์ได้ไงทีนี้ใช่ไหม เข้าใจไหมล่ะน้อง มันเกิดมาเป็นคนได้ มันก็ต้องสร้างกรรมที่เป็นคนไง เพราะการเกิดมาเป็นคนมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ รู้ดีรู้ชั่วแค่นี้ มันก็อยู่กับความดีความชั่วอยู่แค่นี้ ไม่ทำบาปมากจนเกินไป ไม่ทำบุญมากจนเกินไป มันก็เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นคนทั่วโลกมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างนี้ แต่ทีนี้ไอ้คนที่ยากจนมันก็ทำกรรมของมันแค่นั้น มันไม่ได้ให้ทานมาก มันก็เป็นคนชั้นต่ำ เพราะมันไม่มีปัญญาที่จะไปทำบุญสุนมากมาย อันนี้ไงคือกฎเกณฑ์ของกรรมล่ะ กฎเกณฑ์แห่งธรรม เป็นธรรมเต็มๆ เลย <laughs> มันยืดเยื้อไปไหมเนี่ย <laughs> เลยไม่ได้ทำวัตรนะ ฟังสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวฟังต่อหรือจะจบ